สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่องโทรกราฟสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงข่าวใหญ่ที่เรียกว่าสั่นสะเทือนวงการโทคุซัตสึนั่นก็คือ การบอกว่า Number One Sentai Gozyuger จะเป็นซีรีส์สุดท้ายของขบวนการ Super Sentai สำนักข่าวเคียวโดของประเทศญี่ปุ่น ได้บอกกันว่ามีรายงานเมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม จากบทสัมภาษณ์ต่างๆ ของเหล่าผู้เกี่ยวข้อง รายการโทคุซัตสึฮีโร่ Super Sentai ซีรีส์ที่ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ทีวีอาซาฮีเตรียมจะสิ้นสุดลงที่เรื่องปัจจุบันก็คือ Number One Sentai Gozyuger ซีรีส์ยอดฮิตนี้ได้รับความนิยมจากคนรุ่นสู่รุ่นมาตั้งแต่เรื่องแรกฮิมิสึเซนไตโกเรนเจอร์ที่เริ่มออกอากาศในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า กำลังจะปิดฉากประวัติศาสตร์กว่าครึ่งศตวรรษลง ซึ่งสาเหตุของการยุติการออกอากาศแหล่งข่าวที่เกี่ยวข้องก็ได้ระบุว่ารายได้ที่มาจากกิจกรรมต่างๆ สินค้าที่เกี่ยวข้อง และการสร้างเป็นภาพยนตร์ ไม่คุ้มค่ากับต้นทุนที่นำมาใช้ผลิตรายการ ซึ่งเนื้อหาข่าวก็ลงเอาไว้กันเท่านี้นะครับถามว่ารู้สึกยังไงกันบ้าง ความรู้สึกแรกของผมเลยก็คือ ก็ใจหายอยู่เหมือนกัน เพราะซีรีส์ที่มีมาตลอด ห้าสิบ ปี อยู่คู่กับทุกช่วงชีวิตของผม ตั้งแต่จำความได้จนมาถึงตอนนี้กันเลย แม้ว่าจะมีบางช่วงที่อาจจะไม่ได้ติดตามกันไปบ้าง แต่เอาจริงๆแล้ว ข่าวเรื่องการจะปิดตำนาน Super Sentai มันก็มีออกมาก่อนที่ Number One Sentai Gozyuger จะออกฉายกันซะอีก ซึ่งมันก็อยู่ในส่วนความคิดเห็นของคุณชินอิจิโร่ ชิราคุระที่เขียนเอาไว้ต่อโกจูเจอร์ ซึ่งก็ได้บอกกันเอาไว้ว่า นี่คือการบอกลาครั้งสุดท้ายให้กับเหล่าเซนไตทั้งหมด มันเป็นการแสดงความเคารพ และก็บอกลาไปพร้อมกัน จากตอนนั้นเองก็เริ่มมีคนพูดกันแล้วว่า หรือโกจูเจอร์จะเป็นเซนไตขบวนการสุดท้าย ซึ่งในตอนนั้นจนมาถึงตอนนี้เอง ผมก็ยังคงคิดว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนะครับ เพราะ Super Sentai ก็ยังคงเป็น ไอ พี ที่มีมูลค่าสูงในระดับหนึ่ง แม้ในแง่ตัวเลขอาจจะไม่ได้สูงเท่าพวกไรเดอร์ แต่ก็มีเหล่าแฟนๆ ที่คอยตามสนับสนุนกันมาตลอด จากเหล่าบทสัมภาษณ์ที่ผ่านมา หลายๆคนก็เชื่อว่า Super Sentai จะทำการ rebranding ครั้งใหญ่ เพื่อให้เข้ากับการฉายแบบ global หรืออีกอย่างหนึ่งที่ผมได้ยินมาก็คือเปลี่ยนแบรนด์เพื่อที่จะได้หลุดจากความเป็น Power Ranger กันสักที แล้วทีนี้ถามว่าสาเหตุหลักของการที่รายได้ลดลงมันเกิดจากอะไร ซึ่งจากรายงานของแหล่งข่าวที่เกี่ยวข้องก็ได้บอกกันว่ารายได้จากกิจกรรม สินค้าที่เกี่ยวข้อง และการสร้างภาพยนตร์ได้ลดลงอย่างต่อเนื่อง เนื่องมาจากผลกระทบจากอัตราการเกิดที่ต่ำลง ประกอบกับรายการนี้ไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่มีเรตติ้งสูงมาตั้งแต่แรก รายได้ที่ไม่สมดุลกับต้นทุนการผลิตรายการ กับการมาถึงของวาระครบรอบ ห้าสิบ ปี ก็เลยเป็นเบื้องหลังของการตัดสินใจยุติการออกอากาศ เอาจริงๆแล้วเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นปัญหาระดับชาติของญี่ปุ่นอยู่เหมือนกัน ที่ทุกวันนี้เด็กเกิดใหม่น้อยมาก สาเหตุหลักๆก็น่าจะมาจากค่าครองชีพที่สูงขึ้น การจะเลี้ยงลูกสักคนเป็นอะไร ที่ก็ค่อนข้างลำบากเลยทีเดียว หรือดูง่ายๆ อย่างบ้านเราเอง ชนชั้นกลางก็ไม่เคยจะนิยมมีลูกกันสักเท่าไหร่ ซึ่งส่วนตัวผมเองก็คิดว่ามันออกอาการมาพักใหญ่ๆแล้วล่ะ ถ้าเราสังเกตกันดีๆ ช่วงหลังๆ นิตยสารอย่างเทเลบิคุงจากที่เคยมารายเดือน ก็กลายเป็นมารายสองเดือน นิตยสารเทเลบิแมกซีนจากรายเดือนกลายเป็นรายฤดูกันไปเลย เพราะยอดคนซื้อคนอ่านมันลดลงกันนั่นเอง ซึ่งก็แน่นอนว่าไม่ใช่แค่ Super Sentai ที่เจอผลกระทบทั้งคาเมนไรเดอร์และอุลตร้าแมนก็โดนไปด้วยเหมือนกัน ทางฝั่งคาเมนไรเดอร์เอง ผมก็เคยอ่านเจอว่าทางทีมงานก็พยายามจับกลุ่มคนดูนอกจากเด็กๆให้ได้มากขึ้น การตีตลาดโลกส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากเหตุผลนี้กันด้วย แต่ Super Sentai ก็เป็นซีรีส์ที่มีกฎเกณฑ์ของเรื่องกันพอสมควร การปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่ก็อาจจะเป็นเรื่องที่จำเป็นกันก็ได้ หลายๆคนอาจจะกำลังสงสัยว่าแล้วข่าวลือเรื่องขบวนการเวทมนต์แล้วก็ list ของเล่นที่ออกมากันล่ะ คืออะไรกันแน่ ถ้าเอาที่ผมคิดก็คือขบวนการใหม่จะไม่ได้ใช้ชื่อว่าเซนไตกันแล้ว ตัวรูปแบบหลักๆอาจจะยังคงเป็นทีม แต่ไม่ได้มีห้าสี ทีมเดียวสีเดียว แต่มีห้าคนแบบเป็นนักบอลอะไรแบบนั้นกันก็ได้ ซึ่งนี่ก็น่าจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เรายังไม่เห็นชื่อจดทะเบียนหลุดออกมากันนะครับ น่าจะเก็บไว้เซอร์ไพรส์กันเลย ซึ่งเมื่อสำนักข่าวที่ญี่ปุ่นได้ไปถามทางสถานี ก็ได้คำตอบแค่ว่ายังไม่มีการออกความเห็นเกี่ยวกับรายการที่จะมาแทนเหมือนกัน ยังไงก็คงต้องมารอดูกันว่าจะมีซีรีส์ชุดใหม่มาทดแทนกันหรือเปล่า หรือจะปล่อยให้จบกันไปเลย แต่ผมว่ายังไงก็มีกันแน่ๆ แล้วคนอื่นๆ มีความเห็นอะไรกันบ้าง กับการที่ Number One Sentai Gozyuger จะเป็นขบวนการเซนไตขบวนการสุดท้าย ก็ลองมาพูดคุยกันได้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไปพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ